รายวิชาภาษาไทย เรื่อง สระภาษาไทย สวัสดีเด็กๆ สระหมายถึง เครื่องหมายใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาตามหลักภาษา ถือว่าพยัญชนะจำเป็นต้องอาศัยสระจึงจะออกเสียงได้ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอะ สระโอ สระเอาะ สระออ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย และสระเอา เห็นไหมเด็กๆ เรื่องสระก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะ ไว้บทเรียนหน้าเป็นเรื่องอะไร ไว้คอยติดตามกันด้วยนะครับ